สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Captain Channel EP ที่ 8 วันนี้เราจะมาหน้าที่ 50 กันนะครับ ก็คือ Essential Factor for the life and growth of plant อันที่ 1 ก็คืออันนี้เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช อันที่ 1 คือ soil ก็คือดิน อันที่ 2 water น้ำ อันที่ 3 air อากาศ อันที่ 4 sunlight แสงอาทิตย์ อันที่ 5 nutrient แปลว่าสารอาหารนี่ไงครับ ส่วนอันที่ 6 the health and strength of seed แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้พวกนี้คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ก็จะมีดิน น้ำ อากาศ แล้วก็แสงอาทิตย์ แล้วก็สารอาหาร พวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้กับพืช ก็คือเราอาจจะให้ดิน อย่างแรกเลยคือเราจะใส่กระถางใช่ไหมครับ เราจะมีกระถาง เสร็จแล้วจะเอาดินใส่เข้าไป คนที่ไม่มีดินอาจจะใช้สำลีได้ แต่ว่าสำลีใช้ได้แค่ถั่วเขียว เพราะว่าในภายในเมล็ดถั่วเขียวนั้น มี สารอาหารประกอบเข้าไปอยู่ ก็คือเราจะสามารถนำเมล็ดถั่วเขียวเอาใส่เข้าไปในสำลี ก็คือถ้าเกิดใครไม่มีดินใช่ไหมครับ ก็ใช้สำลีแทนได้ แต่ว่าสำลีบอกเลยนะครับว่าเราควรใช้อย่างดี เพราะว่า ใช้แล้วเราอย่าห้ามใช้ ถ้าเกิดใช้นานเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่ามันได้นะ ผมเคยปลูกแล้วใช่ไหมครับ อาหารถึงว่าในดินมันจะมีธาตุอาหารใช่ไหมครับ พืชจะใช้รากช้อนไชไปหาสัตว์ไปหาน้ำและธาตุอาหาร แต่ว่าภายในถ้าเกิดเป็นสำลีใช่ไหมครับ มันจะไม่มีธาตุอาหาร แต่พืชก็เลยใช้สารอาหารใน อาหารเลี้ยงพืชอะภายในเมล็ดนั่นแหละครับ พืชก็จะกินเข้าไป เสร็จแล้วพืชก็จะแบบค่อยๆเจริญเติบโต บางวันอาจจะหมด เสร็จแล้วก็เดี๋ยว เอาไว้ EP ต่อไปได้ไหมครับ สวัสดีครับ เอาไว้ EP ต่อไปนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ